ความซับซ้อนของวิบากกรรม คนเกิดเป็นสัตว์ สัตว์เกิดเป็นคน คนเกิดเป็นเทวดาได้หรือ ความซับซ้อนของวิบากกรรมนั้น เทวดาอาจมาเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ มนุษย์อาจไปเป็นเทวดา เป็นสัตว์ และสัตว์ก็อาจจะไปเป็นเทวดา ไปเป็นมนุษย์ได้ ทั้งหมดนี้ เป็นไปได้ด้วยอำนาจของกรรม วิบากกรรมต่างๆ ดังนี้ วิบากกรรมด้านดีนี้ คนเชื่อกันมาก จึงมีคำบอกเล่าสันนิษฐานกันอยู่เสมอว่า คนนั้นคนนี้เป็นเทวดามาเกิด โดยสันนิษฐานมาจากความประณีตงดงาม สูงส่งของผู้นั้นผู้นี้ บางรายก็มีพร้อมทุกประการ ทางชาติตระกูลที่สูง ฐานะที่ดี ผิวพรรณวรรณะที่งาม กิริยาวาจามารยาทที่สุภาพอ่อนโยน ไพเราะเรียบร้อย เฉลียวฉลาด บางคนแม้ไม่งามพร้อมทุกประการ ก็ยังได้รับคำพรรณนาว่า เป็นเทวดา เป็นนางฟ้ามาเกิด เพราะผิวพรรณ มารยาทงดงาม อ่อนโยน นุ่มนวล นี่ก็คือการยอมรับอยู่ลึกๆ ในใจของคนส่วนมาก ว่าเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์ได้ มนุษย์ไปเกิดเป็นสัตว์ วิบากกรรมด้านร้ายก็มี เช่นในสมัยพุทธกาล ชายผู้หนึ่งโกรธแค้น รำคาญสุนัขตัวหนึ่ง ที่ติดตามอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงทราบ ก็ได้ตรัสแสดงให้รู้ว่า บิดาที่สิ้นไปแล้วนั้น มาเกิดเป็นสุนัขนั่น และได้ส่งให้พิสูจน์ โดยบอกให้สุนัขนำไปหาที่ซ่อนทรัพย์ ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้ นอกจากผู้เป็นบิดาของชายผู้นั้น และสุนัขก็พาไปขุดพบสมบัติที่ฝังเอาไว้ก่อนสิ้นชีวิตได้ มนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดา มนุษย์ก็เกิดเป็นเทวดาได้ พระพุทธเจ้าเคยตรัสเล่าว่า เมื่อทรงเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นหัวหน้าพ่อค้าเกวียน ได้ส่งซื้อสินค้าในนครพาราณสี บรรทุกเกวียนนำพ่อค้าจำนวนมาก เดินทางไปในทางกันดาร เมื่อพบบ่อน้ำก็พากันขุด เพื่อที่จะได้มีน้ำดื่ม ได้พบรัตนามากมายในบ่อนั้น พระโพธิสัตว์ทรงเตือนว่าความโลภเป็นทูตแห่งความพินาศ แต่ไม่มีผู้เชื่อฟัง พวกพ่อค้ายังขุดบ่อต่อไปไม่หยุด หวังจะได้รัตนามากขึ้น บ่อนั้นเป็นบ่อที่อยู่ของพญานาค เมื่อถูกทำลาย พญานาคก็โกรธ ใช้ลมจมูกเป่าพิษ ถูกพ่อค้าเสียชีวิตหมดทุกคน เหลือแต่พระโพธิสัตว์ที่มีได้ร่วมขุดบ่อด้วย จึงได้รัตนามากมายกว่า7 เล่มเกวียน ท่านนำออกมาเป็นทาน และได้สมาทานศีล รักษาอุโบสถ จนสิ้นชีวิต ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ เป็นมนุษย์ผู้หนึ่งที่เกิดเป็นเทวดาได้ มนุษย์มีบุญกุศล และดีพร้อม ทั้งกาย วาจา และใจมากเพียงไร ก็จะเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงได้เพียงนั้น คือสามารถขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นสูงได้ เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว สัตว์ไปเกิดเป็นเทวดา มีเรื่องราวต่างๆในพุทธศาสนาที่เล่ากันสืบมาว่า มีสัตว์ได้ยินเสียงของพระสวดมนต์ทุกวัน ก็ตั้งใจฟังโดยเคารพ ตายไปก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบนสวรรค์ ด้วยอานุภาพของการให้ความเคารพในพระธรรมของพระพุทธเจ้า สัตว์ไปเกิดเป็นมนุษย์ เป็นที่เชื่อถือกันอยู่ลึกๆในจิตสำนึก จึงแม้เมื่อพบมนุษย์บางคนบางพวก ก็ได้มีการแสดงความรู้สึกจริงใจออกมาต่างๆกัน เช่นลิงมาเกิดแท้ๆ สัตว์นรกมาเกิดแน่ๆ ทั้งนี้ด้วยเห็นจากหน้าตาท่าทางบ้าง กิริยามารยาท นิสัยใจคอ ความประพฤติบ้าง ซึ่งโดยมาก ผู้ที่พบเห็นด้วยกันรู้สึกตรงกันดังกล่าว เป็นความรู้สึกที่เกิดจากความเชื่อนั่นเอง ว่าสัตว์มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ หรือมนุษย์เกิดมาจากสัตว์ได้ สมัยพุทธกาลมีเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่ง มีจิตหวงห่วงผ้าสบงจีวรที่เพิ่งได้มาใหม่ ซักตากไว้บนราว มรณภาพไปขณะผ้านั้นยังไม่แห้ง จิตก็ผูกพันในผ้าสบงจีวรนั้นนำให้ไปเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเกาะติดอยู่บนผ้า พระภิกษุอีกรูปหนึ่งเห็นผ้าสบงจีวรนั้นไม่มีเจ้าของแล้ว ก็จะนำไปใช้ พระพุทธองค์ทรงทราบ ได้ทรงมีพุทธดำรัสห้าม ตัดให้รอ เพราะว่าพระภิกษุรูปนั้นจะสิ้นภพสิ้นชาติของเขา เป็นเลนในเวลาเพียงไม่กี่วัน ถ้านำสบงจีวรนั้นไปขณะที่ยังเป็นเลนอยู่ ก็จะโกรธแค้น จะไม่ได้ไปเสวยผล แห่งบุญกุศลที่ได้ประกอบกรรม และได้กระทำเอาไว้เป็นอันมาก ด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของกรรมอันนำมาเกิดนี้ เป็นความจริงที่แม้จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ความจริงนี้ก็ย่อมเป็นความจริงเสมอ ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงให้ผิดไปจากความจริงได้ เรื่องราวที่กล่าวมานี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ